สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักต้นไม้ทุกท่านแล้วก็ สำหรับมุมคนที่ชอบบอนเนาะ เพื่อนๆจะเห็นว่าคราวที่แล้วอันนี้เป็น อี พี สองแล้วกันเนาะคราวที่แล้ว อี พี หนึ่งเราได้ผ่าหัวเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยส่วนชิ้นใหญ่ก็จะแตกโตไวขึ้นนะคะที่เป็นตาแล้วเป็นชิ้นใหญ่แต่เป็นชิ้นเล็กๆก็ยังต้นเล็กอยู่นะคะ ก็อันนี้เป็นอีเหงานะคะเพื่อนๆอีเหงาความสวยโดดเด่นของเขาบนหัวจะแฉกแบบนี้นะคะแล้ว จะบอกว่าตอนใบเล็กๆอ่ะยังไม่กัดสีก็จะกัดสีช้าหน่อยนะคะค่ะ อ่าเห็นไหมคะจะเป็นอย่างนี้ค่ะอันนี้ก็คือสีสวยงดงามแล้วค่ะอ่าเส้นลายสีเขียวตัดผ่านสีขาวนะคะพื้นข้างในก็จะเป็นสีขาวนะคะแล้วลวดลายก็เป็นสีเขียวแบบนี้นะคะอีเหงาสวยสดงดงามมากค่ะอ่าใบอุ้มน้ำนะคะก้านจะเป็นสีดำแบบนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ อ่าลักษณะเป็นแบบนี้นะคะสวยงามมากค่ะก็จะแตกเยอะเลยค่ะ ค่ะอีเหงานะคะก็อันนี้ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งเพื่อนๆก็ดูเอานะคะ นี่อันนี้กัดสีไวมากพอดีเร่งน้ำใส่น้ำมะกรูดมั่งน้ำมะนาวมั่งแล้วก็น้ำซาวข้าวเงี้ยค่ะเขาก็จะกัดสีไวนะคะเพื่อนๆสำหรับคนที่เลี้ยงบอนนะคะ ค่ะ ก็เพื่อนๆดูนี่นะคะเป็นดงเลยค่ะคราวที่แล้วฝังฝังไว้มั่วๆเห็นไหมคะ ขึ้นเต็มไปหมดเลยค่ะ ก็หลายสายพันธุ์ปนกันนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็คือเขายังเล็กอยู่เพราะเป็นหัวชิ้นเล็กๆเล็กๆอะค่ะเพื่อนๆลองเลื่อนดูคราวที่แล้วเราผ่าชิ้นเล็กๆไว้เขาก็ยังเขาก็ขึ้นนะเขาคือขึ้นหมดน่ะคือให้เราผ่ายังไงเขาก็ขึ้นนะคะ อ่าแต่ว่าจะช้าจะเร็วอยู่ตาม ของเขาเท่านั้นเองเพราะว่าอันนี้ซอยหัวเล็กมากเลยค่ะก็จะขึ้นช้าแตกต่างกับเพื่อนๆเขาหน่อยนึงค่ะ อ่าเนี่ยก็มีหลายสายพันธุ์นะคะ ก็สาวน้อยปะแป้งเนาะสวยสดงดงามอันนี้สาวน้อยปะแป้งค่ะ อ่า ค่ะ แต่ละ สายพันธุ์ความสวยเป็นใบด่างที่สวยงามนะคะ ค่ะ ก็เป็นดงเลยค่ะ อันนี้เป็น อี พี สองนะคะนี่อันนี้ฮกหลงนะคะ อ่าก็จะกัดสีช้านิดนึงอ่า ค่ะ เห็นไหมคะอันนี้ใบใหญ่ละอันนี้คืออันนี้คือหัวใหญ่ตรงตาหน่อยอ่าก็จะไวหน่อยนะคะเนี่ยค่ะเป็นดงเลยค่ะ ก็สวยงาม อ่าชอบอีเหงาเนี่ยค่ะสีขาวจะตัดมากเลย สวยงามนะคะเนี่ยค่ะ ก็เราผ่าหัวตามอย่างที่สาธิตไว้ อี พี หนึ่งเลยค่ะ เล็กๆน้อยๆก็จิ้มจิ้มดินไปหมดแล้วเอาดินกบ ค่ะเห็นไหมคะใบสวยงามพอดีฝนตกอะค่ะที่ชลบุรีฝนก็จะตกเยอะหน่อยช่วงนี้ค่ะแล้วก็ลมแรงด้วยค่ะ ค่ะ ก็สวยงามนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เริ่มคัดลงกระถางละ ค่ะ เพราะว่ากลัวตัวหนอนมากิน สาวน้อยป่าแป้งนี่มีเสน่ห์มากเลยนะ สีเขาสดดีจริงๆเลยค่ะ ก็จะมีต้นเล็กๆเยอะแยะเยอะแยะขึ้นเต็มเลยค่ะ เห็นไหมคะ นั่นแหละ ค่ะ ก็จะไล่ตามกันไปนะคะ แล้วก็อันนี้เริ่มลงกระลงถุงละ เห็นไหมคะ ใบสวยงามค่ะ ก็ได้เยอะพอสมควรค่ะ เพื่อนใบสวยสดงดงามหมดสำหรับคนที่ชอบไม้ใบด่างนะคะ อันนี้กัดสียังไม่เต็มที่นะคะ อีเหงาค่ะ ค่ะ ก็จะบอกว่าใช้เวลานะเรื่องการกัดสีอะแล้วก็อยู่ที่การบำรุงด้วยนะ บางอันงอกออกมาแป๊บเดียวก็ขาวแล้วอะ ก็กัดสีแล้วอะค่ะ บางอันก็กัดสีช้ามาก ก็น่าจะมาจากการบำรุง นี่ต้นเล็ก ค่ะ อันนี้ก็ยังไม่เกิดสีนะคะ ยังไม่รู้ว่าสายพันธุ์อะไรค่ะ อ่ะ อันนี้ก็สาวน้อยปะแป้งนะคะ นี่ก็สียังไม่เต็มที่ค่ะ ก็ไล่ๆกันไปเนาะ ชมความงามของบอนใบด่าง อันนี้อีเหงานะคะ ใบยังกัดสีไม่เต็มที่ ใบเขาจะใหญ่กว่านี้นะคะ เดี๋ยวจะรีบลงกระถางเอาไม้ค้ำแล้วค่ะ เพราะว่าสูงเต็มที่ละ เดี๋ยวฝนลงมาอีกก็จะแย่ละค่ะ เห็นไหมคะ ใบสวยมีเสน่ห์มากนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ ค่ะ ก็จะมีเยอะเลยนะ ดูจาก อี พี หนึ่งนะคะ ตอนนี้งอกเต็มที่แล้วค่ะ ก็เวลาผ่าหัวแช่น้ำปูนก่อนเนาะ พอแช่น้ำปูนสักห้านาทีสิบนาทีอย่างเงี้ย เราก็เอาขึ้นมาแล้วก็วางวางซุยๆกับดินกบกบกบไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ขึ้นปลูกง่ายมาก ปลูกไม่ยากเลยค่ะ เนี่ยเพื่อนๆดูเนี่ย อันเนี้ยพอเขางอนขึ้นมาหน่อย เห็นไหมคะ อันเนี้ยสีก็เยอะกว่าถึงบอกไง อยู่ที่อาหารอยู่ที่เราบำรุงจริงๆ ค่ะ บางอันจนใบจนใหญ่ละ ยังกัดสีช้าเลยค่ะ ก็ ค่ะ เห็นไหมคะ อีเหงา ชอบจริงๆแล้วส่วนตัวเป็นคนชอบอีเหงานะ เราเป็นคนที่ชอบอะไรที่เป็นสีขาวอะ เราว่าเวลามองมาเนี่ยเขามีเสน่ห์มากเลย ก้านเขาจะเป็นดำแบบนี้นะ สำหรับเพื่อนๆที่จะหาอีเหงามาปลูกค่ะ จะได้ไม่ผิดพลาดค่ะ เห็นไหมคะ ก้านจะเป็นอย่างนี้นะคะ ค่ะ นี่ก้าน อันนี้ก็จะออกแดงๆนิดนึงค่ะ ก้านอ่อนๆ จะเป็นแบบนี้นะ พอแก่ขึ้นมานิ่มก้านจะเป็นสีดำนะคะ ลักษณะของอีเหงาค่ะ ก็ใบก็เป็นแฉกเหมือนหน้างัวเลยค่ะ ลักษณะบอนทรงใบเหมือนกันแตกต่างที่ลวดลาย สีสันแล้วก็ก้านของเขาสีก้านของเขาเท่านั้นเอง ก็จะมีลูกไม้ป่าก้านดำก็จะเป็นสีดำนะคะ ก็จะมีหลงมาเนี่ยค่ะ ก้านก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ก็สำเร็จนะคะ กับการเพาะ บอนสีต่างๆนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆๆๆเลยค่ะ แล้วก็อย่าผ่าโดนตาเขาฝังลงไปเลยค่ะ เอาดินกบง่ายๆ รดน้ำให้ชุ่มชื้น น้ำซาวข้าวบ้าง เอ็มร้อยบ้าง เอ็มร้อยผสมผงชูรสบ้าง น้ำมะกรูดบ้างนะคะ ลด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 ผสมผสานเป็นตัวเขาชอบเปรี้ยวๆนะ ชอบอะไรที่เป็นด่างนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ นี่ อันนี้โดนฝนหนักเลย ค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามมาก ค่ะ สาวน้อยป่าแป้ง รู้สึกสาวน้อยป่าแป้งจะเยอะเป็นพิเศษเลยค่ะ อันนี้สียังไม่เต็มที่นะคะ ค่ะ โอเคค่ะ สวยงามนะคะ ก็เพาะปลูกอย่างที่เราเพาะปลูกนะคะ ก็สำเร็จแน่นอนค่ะ สำหรับคนที่กำลังอยากจะผ่าหัวขยายพันธุ์ บอนต่างๆนะคะ ไม่ยากเลย ยกเว้นบอนดำสตูลเท่านั้นแหละที่เราไม่อยากให้ผ่า ปลูกเป็นหัวไปเลยค่ะ หัวไม่กี่บาทค่ะ เห็นไหมคะ แต่ละสายพันธุ์ความสวยงามก็จะโดดเด่นไม่เหมือนกันนะคะ นี่อันนี้อีเหงาพอดีลงถุงละ เห็นไหมคะ ยังกัดสีไม่เต็มที่เลยค่ะ เห็นไหมคะ เขาจะออกลักษณะของเขาแบบนี้ค่ะ ก็ได้เป็นร้อยต้นนะ มองมองแล้วจากเพาะคราวที่แล้วนะคะ ค่ะ โอเคนะคะ การเพาะ ผ่าหัวบอนต่างๆก็ ดูจาก อี พี หนึ่งนะคะ รับรองไม่ตายแน่นอนค่ะ อันนี้อีเหงานะคะ ค่ะ คลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ